สวัสดีครับผม วันนี้เอารถคลิกครับผมคลิก 110i นะครับหัวฉีด คันนี้เก่าเก็บนะครับ รถปี53เลยนะครับปี53ตุลา53จด ปี53รถบ้านนะครับรถบ้านมือเดียวสภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อย เป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็ก idling ไม่มี idling นะครับนี่เป็นคอมไบเบรกเฉยๆชุดสีเดิมนะครับชุดสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับตรวจสอบให้หมดแล้วครับ เครื่องดีศูนย์ดี ปล่อยมือได้ ล้อแม็กเดิมนะไม่ลุ่ง ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ชุดสีก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยตามการใช้งาน จะไม่มีรอยล้มนะครับ เบาะก็หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานได้เลย ครับ ชุดสีด้านหลังก็สติ๊กเกอร์ก็มีซีดบ้างนิดหน่อย ล้อแม็กเดิมท่อเดิมนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 60-70% นะครับไม่ได้เปลี่ยนให้ หม้อน้ำอะไรก็ยังได้นะครับไม่รั่วไม่สึกนะครับ ท่อเดิม ไม่ผ่านะครับ ป้ายกรุงเทพมหานคร ระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์ดีนะครับตรวจสอบให้หมดแล้วครับ ช่วงหลังนี่ ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยาวกว่าเดิมนิดหน่อย คันนี้เม็ดสายพานผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยเปลี่ยนของแท้นะครับไม่ได้เปลี่ยนของเทียม สายพานแท้เม็ดแท้เลยนะครับของ Honda เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย น้ำมันเฟืองท้ายอะไรตรวจสอบให้หมดแล้ว น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อย ซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลยครับ เบาะก็หุ้มให้ใหม่แล้ว เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ เนี่ยครับยังสวยใสอยู่ เนี่ย รู้ว่าเขาเปลี่ยนมาก็ยังใสๆอยู่นะสวยอยู่นะครับ เนี่ยครับ ใช้งานไม่เยอะ ตัวนี้เป็นตัวคอมไบเบรกเลยครับ ไฟหน้าก็ยังดีอยู่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไฟตอนนี้เลขไมล์นะครับ 24,280 แต่ก็คงไม่แท้นะครับอันนี้ แต่ไมล์ได้มาอย่างนี้ก็ คงสายไมล์เอาออกหรือว่าขาดเนี่ยแต่ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยหมดนะครับไมล์ขึ้นหมดเลยครับ กระจกหน้าไมล์นี่ผมก็เปลี่ยนให้นะครับ แตกลายงามเก่าแล้ว10 กว่าปีเปลี่ยนให้ใสเลยตอนนี้ กระจกรู้สึกเดิมเลยนะไม่ได้เปลี่ยนกระจกเดิมด้วย ครับ รถใช้ไม่เยอะจริงๆก็คงไม่หลักหมื่นโลหลายอาจจะ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่น เครื่องดีนะครับไม่มีควันขาว ครับผม ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้เปิดราคาขายที่ 18,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ 085-118-5995 รายละเอียดต่างๆของรถกดดูได้ที่ทำว่าเพิ่มเติมนะครับมีรายละเอียดทุกอย่างของรถเลย คันนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ครับขอบคุณมากครับ